เอาไปสด เอ้ยจะทอดใบมะขามอ่อนเด้พี่น้องเอ้ย นี่ลูกมัน
นี่ลูกมันเหรอครับโอ้สุดยอดอะ
ครับ แต่ที่ผ่านมาก็ลูกมันนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้พ่อได้แม่เลยวันนี้
อ๋อครับครับ
ได้แต่รุ่นลูกครับรุ่นหลาน
ดีช่วงนี้ลูกมันจะขึ้นมาก่อนเนาะ
ครับ ครับครับว่าอืดได้ใจ
ยอด สุดยอด
กินเนี่ยโอ้โหการันตีครับ
<laughs> หอมครับหอม ต้องหอมต้องหอมกินจะหอม
<laughs>
ถ้าไม่หอมปลาไม่กิน
หนึ่งตัวปลา
โอ้สุดยอดสุดยอดอ๋อ
น่า หลักฐานคาบปากครับ
นี่ <laughs>
หลักฐานคาบปากไส้ปลานิลหมักนะครับผม
สุดยอดนะครับ
มันนี่น่าจะเป็นมื้อที่3แล้วมั้งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทรายหย่อนซอย5นะวันนี้อีกวันหนึ่งครับ มาเจอคุณคมนะครับลอกลาดคันโขงนะครับวันนี้มาเจอพอดีนะครับวันนี้นะครับโอกาสดีนะครับ มาเจอ เซียนเบ็ดนะฮะปลากดนะครับสุดยอด
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมรอกลั่นคันโก่งครับผม
นะครับวันนี้ครับ ลอกลั่นคันโขงวันนี้นะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ เอ้ากินแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเจอพอดีนะครับท่านผู้ชม
กินแล้ว ครับบอกน้ำอายคนอยู่นะครับ
เอา
ข้าวบอกน้ำอายคนอยู่เอาคุยกันไปนะครับพี่น้องครับ
<laughs> เจอพอดีครับเจอพอดีโอ้นะครับ
คุยกันไปเรื่อยๆ
สุดยอดสุดยอดนะฮะ
ครับอายมันนะครับแล้วก็ตกปลาไปเลย
ไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังนะครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
วันนี้มาเจอนะครับคุณคมไม่ผิดหวัง
อีกตัวนึงนะครับ
โอ้งามงามนะครับ งามงามงาม
ก็โตย่างมันแรงแล้วเนาะครับเนาะตอนนี้ก็5 โมงแรง นะครับ5 โมงกว่าหรือว่า6 โมงแหละ บรรยากาศ ก็นี่นะครับกินไปเรื่อยๆนะครับเนาะแต่ส่วนมากจะเป็นตัวเนี่ยครับประมาณกลางๆรุ่นกลางๆนะครับเนาะรุ่นใหญ่นี่ก็ยังบ่เจอนะครับเนาะแต่ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะไปทำ
นี่ดูเบื้องหลังนะ
กับข้าวแรงนะครับเนาะหรือว่ากับแอม
ของพี่คมลอกลั่นคันโกงนะครับ
กับยาแก้แอว
สุดยอดสุดยอด
นะครับผมเอ้านะครับกินบ่ทีนะครับแต่พี่ก็ทนไม่เอาไปเรื่อยๆครับน้องครับ
สุดยอดนะครับ
เอาไปสด เอ้ยจะทอดใบมะขามอ่อนเด้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ตัวอันนี้ลูกมัน
นี่ลูกมันนะ
นี่ลูกมัน อันนี้ลูกมัน
นี่ลูกมันเหรอครับโอ้สุดยอดอะ
ครับ แต่ที่ผ่านมาก็ลูกมันนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้พ่อได้แม่เลยวันนี้
อ๋อครับครับ
ได้แต่รุ่นลูกครับรุ่นหลาน
ดีช่วงนี้ลูกมันจะขึ้นมาก่อนเนาะ
ครับ ครับครับเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
โอ้อันนี้เซียนเบ็ด นะเซียนปลากดนะครับลอกลั่นคันโกง
ครับเก็บไว้ก่อน
คุณคมนะครับ
ครับ
วันนี้มาชมการถ่ายทำ เบื้องหลังการถ่ายทำ
ครับเก็บไว้ก่อน
<laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด
เติมกันเติมกันเพราะได้ต้ม
<laughs>
<laughs> ก็ได้มวนครับ
เนาะ
ดีก็อยู่ซื่อๆ
แมน วันนี้อุปกรณ์เพียบเลยนะครับของลอกลั่นคันโก่งนะครับ
เนี่ยครับเบิ้งผลงาน
มืออาชีพเลยนะครับดูผลงานนะครับ
ตกตั้งแต่10 โมงเช้า
โอ้ โอเคอยู่ ตั้งแต่10 โมง
แต่10 โมงเช้า ปกติขั้นปลาขึ้นดีๆนี่ได้เป็น 3-4 โลแล้วครับ
อ๋อครับครับ
ได้เป็น 3-4 โลแล้วนะครับ แต่นี่ปลาไม่ค่อยขึ้นครับน้ำมันลงแล้วมันล่องไปแล้ว
ครับ ครับ เดี๋ยวดูสูตรปลานะครับสูตรอาหารปลา
อาหารปลาข้างล่าง
ครับ
เขาได้อยู่นะเนาะ
นี่ได้อยู่ครับ
ได้อยู่
แล้วมาดูสูตรอาหารปลานะครับของลอกลาดคันโขงนะครับ
ครับ
ติดตามชมได้นะครับช่องลอกลาดคันโขงนะครับนี่มาดูสดๆเลย
อืดบอกได้เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวบอกได้เลยว่าอืดได้ใจ
สุดยอด สุดยอด
กินเนี่ยโอ้โหการันตีครับ
<laughs> หอมครับหอม ต้องหอมต้องหอมกินจะหอม ถ้าไม่หอมปลาไม่กินนี่ สังเกตดูนะครับ <laughs> โอ้วันนี้โอกาสดีมากมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากคลิปก่อนนะครับ
ครับผมครับผมยินดีครับยินดีครับ กลิ่นมันจะเหม็นหน่อยพี่ แต่กลิ่นนี่การันตีครับ กลิ่นตั้งแต่ที่นี่ยันสุไหงโกลกเลยครับ
เห็น
ดูแมลงวันครับดูแมลงวันครับ
สุดยอดสุดยอด มันต้องหอมมันถ้าไม่หอมมันไม่กิน
หอมไม่หอมดูแมลงวันครับ
สุดยอดครับ
การันตีแล้วหัวเขียวทั้งนั้นครับ
ครับ ดูครับวิธี ขว้างเบ็ด
สูตรนี่เมียดาเนี่ยเนาะ
ครับในชีวิตนักตกปลานะครับมืออาชีพ
ครับ
สุดยอดทางอาหาร
ไป
ติดตามได้นะครับลอกลาดคันโกงนะครับช่อง YouTube เดี๋ยวมาดูครับ
ครับฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม น้ำมันเริ่มลงแล้ว
วันนี้ก็มีหลายท่านนะครับวันนี้จุดเดิมนะครับจุดที่ปลาขึ้นวันนี้มันไม่ขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม
เอ้าได้อีกแล้ว
อ๋ออีกแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นะครับ
เอาพี่น้องไม่ตัวนะครับ ไม่ตัวนึง หนึ่งตัวปลา
โอ้สุดยอดสุดยอดอ๋อ
น่า หลักฐานคาบปากครับนี่หลักฐานคาบปากไส้ปลานิลหมักนะครับผม
นี่ สุดยอดนะครับ
มื้อนี้น่าจะเป็นมื้อที่3แล้วมั้งครับ เอาใส่งามอยู่ครับตัวนี้นะครับเนาะ
โอ้ดีสวยๆครับสวยๆสวย
เอาคำมาแรงมากนะครับป่าเริ่มเข่านะครับ
สวยสวยสวย
พอดีพี่เพิ่นกะมานะครับผมคือเก่านะครับผม
ครับสวัสดีครับ
จากช่องอะไรครับผมจากช่องอะไรครับ
สวัสดีครับไซหย่อนซอย5ครับวันนี้มาชม
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับ วันนี้มาชม ลอกลาดคันโก่งนะครับ
ครับผม
วิธีตกปลากดนะครับด้วยเหยื่อที่หมักเองนะครับตามสูตรนะครับเข้าไปชมได้นะครับช่องลอกลาดคันโก่ง
ไม่ต้องไปหาซื้อของแพง
ครับ
ใส่ปลานิ่นตั้ง20 บาท
ครับ
จบแล้ว เท่านั้น
จุดทำเลจุดนี้ก็หมายดีนะ
ครับมันกว้างง่ายครับ
บรรยากาศดีนะครับ
อาจจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญหน่อย เนี่ยครับ พวกหัวเขียวเนี่ย
<laughs> สุดยอดสุดยอด วันนี้มาคนเดียวนะครับ
ครับมาคนเดียวครับคนเดียว
วันนี้
น้องไม่ว่างครับ
ทีมงานไม่ได้มาด้วย ยังไงไปติดตามชมนะครับลอกลั่นคันโก่ง คลิปเต็มๆนะครับ
ตามไปตามไป
เราจะรอลุ้นอีกสักหนึ่งตัวนะครับ ท่านผู้ชม <laughs> ครับฝนก็กำลังจะมาแล้ว ครับเดี๋ยวรอลุ้นคุณคมนะครับลอกลั่นคันโกง ช่วงนี้น้ำก็เริ่มลดลงมาแล้วนะครับฝนเพราะฝนไม่ตกนะครับตกช่วงวันก่อน 2-3 วันก่อน ฝนตกเยอะนะครับน้ำขึ้นนะครับ ตลิ่งก็พังไป ทีละนิดทีละนิด <laughs> ไม่ได้ ผมลุ้นอีกสักตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้คงได้อิ่มแน่นอนเย็นนี้นะครับ ได้หลายตัวแล้ว
ที่บ้านเก็บใบมะขามอ่อนรอแล้ว
เต็มหม้อแน่นอน <laughs> ได้เต็มหม้อแน่นอนครับวันนี้ เย็นนี้ ครับพี่ก็ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ปลาเริ่มมาแล้วปลากด
อีกหนึ่งตัวปลา
ครับแล้วอีกหนึ่งตัวป่ะโอ้ได้จริงๆนะครับตัวนี้สวยๆนะครั่บ
อีกหนึ่งตัวปลานี มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆยังมาแรกเขาเรื่อยๆ นะครับเนาะได้กินบ่ทีครับ กินบ่ใครที่บันไดกินห่างๆอยู่นะครับเนาะอ้าว
โอ้สุดยอดสุดยอด
ยาวๆไปยาวๆไปเอาอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ
3 ตัว 4 ตัวนะครับมาดู ลอกลั่นคันโก่งนะครับ ตกปลากด ครับโอเคแล้วครับ จะกลับแล้ว วันนี้ขอบคุณมากนะครับลอกลานคันโกง
ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ
ยังไงติดตามชมได้นะครับลอกลานคันโกงนะครับ
ครับผม
ทรายหย่อนซอย5วันนี้โอกาสดีนะครับ มาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ จะกลับกันละ ขอบคุณมากนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่
ครับผม ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
คือเพื่อนอยู่
เพื่อน
ครับผม
โอเคโอเค ได้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ